ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่รายการ วิทย์ตะลุย รายการที่จะพาทุกคนมาเพลิดเพลินกับการทดลองวิทยาศาสตร์ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ การเกิดไฟฟ้าสถิตเกิดจากวัตถุ2ชนิด เกิดการเสียดสีกัน และเกิดการถ่ายเทประจุทำให้ประจุบวกและประจุลบ เกิดความไม่สมดุลกัน ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ง่ายในอากาศแห้ง และจะพบเห็นได้บ่อยในฤดูหนาว วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญจะมายกตัวอย่างการเกิดไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันกันนะครับ อยากรู้ว่าเป็นใครไปดูกันเลยครับ ทุกคนเห็นแขกรับเชิญของผมไหมครับ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องนาตาลีนะคะ
ครับนี่แหละครับคือแขกรับเชิญของผมนะครับ น้องนาตาลีครับ อยากให้น้องนาตาลียกตัวอย่างการเกิดไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันสัก2ตัวอย่างครับ
ค่ะ อย่างเช่นการเกิดไฟฟ้าสถิตอย่างง่ายนะคะนั่นก็คือการหวีผมค่ะ เวลาเราหวีผมเราจะได้ยินการเสียดสีระหว่างหวีกับเส้นผมนะคะ นั่นแหละค่ะคือการเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะของการเกิดไฟฟ้าสถิต เราจะสามารถสังเกตได้ง่าย ๆนะคะนั่นคือในฤดูหนาว เวลาเราตื่นมาตอนเช้าเราจะรู้สึกว่าผ้าห่มดูดกับ ติดกับขนของเรานะคะ นั่นแหละค่ะคือการเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ
ครับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่นาตาลีมากเลยนะครับ ที่มายกตัวอย่างในการเกิดไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันให้เราได้รู้จักกันนะครับ ขอบคุณพี่นาตาลีด้วยครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับ จะมีกระดาษฟอยล์เศษกระดาษ จาน เม็ดโฟม ลวด ทิชชู่ หลอด ลูกโป่ง กระป๋องอโลหะ แก้วพลาสติก ขวดพลาสติก ท่อ PVC และอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมพูดมาสามารถทดลองไฟฟ้าสถิตได้นะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทดลองได้ยังไง ไปดูการทดลองกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอการทดลองไฟฟ้าสถิตสนุกกันใช่ไหมครับครับ และสุดท้ายนี้ถ้าทุกคนต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต search ที่ www.google.com ง่ายๆเพียงพิมพ์ว่าไฟฟ้าสถิตแล้วกด Enter แค่นี้ทุกคนก็จะได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็บ๊ายบาย